ลองกินมั้ย
Mm.
เผ็ดบอก
맛있어? ไม่ไม่
Mm.
เดี๋ยวไป
อืม
โอ้ พี่จีเขาก็เราจะเดือนนะ
ฮะ
ถึงปียัง
เนี่ยวันที่26เนี่ยวันที่18เนี่ย1 ปี เดือนนี้ครบ1 ปี
Spicy.
แต่ว่าเหนื่อยแห้งเหนื่อยมาก
พอจะผ่านกันมาได้นะ
ผ่านก็จะผ่านกันมาได้ อืม แค่ชิม
เคยทะเลาะกันไหม
โอ้โหบ่เหลือ เลิกกัน
เลิกกันพ่อ
แรกๆ แต่ตอนหลังๆทะเลาะกันแต่ไม่ได้คิดว่าจะเลิกกัน อืมโอเค <laughs> โอเค no spicy อืม
Okay, huh? Spicy.
แรกๆเออบรรดาผู้หญิงแกเงี้ย เก่าๆอ่ะ
อือฮึ
อืม
คนไทยเอาคนเกาหลี
เวียดนามฟิลิปปินส์
อืม
คนไทย เกาหลี
อืม
คือคนเนี่ย เขาสิเล่นกาเก่า คือไลน์บ้านเฮา
อืม
มันไลน์บ้านเราอะแต่ดีกว่าไลน์บ้านเรา แล้ว แกไม่พวกเกาหลีเนี่ยมันจะปิดหน้าปิดตาไม่ค่อยโชว์รูป ว่ารูปประจำตัวเมื่อมี
อืม
ไปเลยบ่โชว์ บ่ค่อยเล่นโซเชียลเล่นก็ว่า บ่ลงรูปเล่นโซเชียลคือจั่งบ้านเรา อืมแต่ว่าโอป้าแบบเราก็บ่เคยลงรูปไผนอกจากรูปลูก ลูกสาว Facebook ก็บ่เล่น
อืม
มีแต่บ่เล่น มาคบกับเอื้อย คบอยู่3 อาทิตย์บ่ แล้วรูปลูกเอื้อยขึ้นเลย
อืม
อืม มีก็เลยบุ๊บเข้ามา
อืม
อืม คนนั้นเผ็ดแห้งเอาไหว อันนั้นเผ็ดแห้งบ่ไหวอันนี้บ่เผ็ด
อันยาติเผ็ด
พี่บอกว่าแต่ก่อนน่ะอันเนี้ยมันจะมีเลเวลเผ็ดแห้งบ่กินบ่ไหว
อ๋อ
อืม เออ
พี่เขาบอกว่า มันมีรถบัสนั่งไป
อืม
แล้วก็นั่งแท็กซี่ต่อไปสนามบิน
ไม่มี อืมมันไม่ถึง airport เลยนะ
เห็นแกบอกต้องนั่งต่อไป
เดี๋ยวไป checking เอาก็ได้เนี่ยเดี๋ยวซื้อตั๋วมาให้
แต่อันนี้เขาจะไปส่งนะ
ไป
แล้วคนที่ขายซิมอ่ะ ไปส่งขึ้นรถบัส
อืม
ยังไม่จ่ายค่าซิมเลยเขาบอกค่อยจ่ายทีเดียว
อืมอืมอืม
ก็แกบอกว่านั่งแท็กซี่ไม่ได้ก็ คนที่เคยเฮ็ดงานอยู่ร้านระดับมันจีคนนั้น
ซื้อหยัง
ก็ อยู่ร้าน
อ่าชื่อบีบีป่ะ
ไทยกาหน้า เออใช่ใช่เออใช่ไหม
อืม นาบีอะ
เออเออประมาณนั้นแหละ คนเหนือ
อืม
ไม่ได้แฟนรัสเซีย
จ้ะ เอาไหม ตักเอา
อืม อิ่ม
อิ่ม
เกาหลีเขามากินเผ็ดเนาะ
อืม
มันแต่ประเทศไทยห้องกินเผ็ดเลย เป็นเหมือน feel แบบ หมูชุบแป้งแบบเนาะแล้วก็ราดซอส
อืม ใส่บักขาม
ถ้าเป็นบ้านเฮาก็ใส่กุ้ง
อืม
เพิ่นกลับมื้ออื่นบ่
อืม
อยู่แถวไหน